น้ำพริกปลากระป๋องอร่อยๆทำง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เมนูสุดประหยัดสบายกระเป๋าแค่ 20 กว่าบาทก็อิ่มอร่อยได้ค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๋มอิ๋มอีสแฮปปี้แม่บ้านยุคใหม่พาทำอาหารง่ายๆแนะนำวัตถุดิบอร่อยๆดูเพลินๆไปด้วยกันจ้า มาเริ่มขั้นตอนแรกนะคะ เรามาย่างหอมแดง กระเทียม พริก แล้วก็มะเขือเทศกันค่ะ เป็นเครื่องสมุนไพรที่ใช้ในการตำน้ำพริกนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเพื่อนๆจะคั่วในกระทะก็ได้ค่ะ อิมก็จะอบไปก่อนประมาณ 5 นาทีนะคะ ต่อมาอิมก็จะย่างปลากระป๋องค่ะ ก็จะเอาฟอยล์มารองไว้ด้านล่างแบบนี้ แล้วก็เอาเฉพาะตัวเนื้อปลากระป๋องค่ะมาย่างนะ จะได้มีกลิ่นหอมแล้วก็จะได้แห้งมากขึ้นค่ะ อิมจะไม่ได้ใช้น้ำปลากระป๋องนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆชอบแบบมีน้ำก็สามารถใส่น้ำลงไปได้ด้วยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝานะคะ อิมจะอบต่ออีกประมาณ 5 นาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ การใช้หม้อทอดไร้น้ำมันมีข้อดีนะคะ คือเราไม่ต้องมาคอยคนคอยกวนค่ะ และเดี๋ยวเราเอาทุกอย่างไปตำน้ำพริกกันค่ะ อิมจะเริ่มจากการโขลกพริกก่อนนะคะ พอโขลกพริกละเอียดดีแล้ว จากนั้นเราก็ใส่ตัวหอมแดงเผากับกระเทียมเผาลงไปเลยค่ะ ทั้งหอมแล้วก็กระเทียมพอสุกแล้วด้านในจะมีความนิ่มมากขึ้นนะคะ ด้านนอกเขาก็จะเกรียมๆนิดนึงค่ะ ทำให้มีกลิ่นหอมมากๆเลยเวลาที่เราเอาไปตำน้ำพริกค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ อิ่มจะใส่แค่1ลูกนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบรสเปรี้ยวหรือว่าชอบให้มีน้ำเยอะกว่านี้นะคะ สามารถใส่มากกว่านี้ได้ค่ะ มะเขือเทศเขาก็จะช่วยในเรื่องของความกลมกล่อมนะคะ จะมีความเปรี้ยวแล้วก็ความหวานอยู่ในตัว อิ่มจะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ อิ่มจะโขลกไปเรื่อยๆจนได้ความละเอียดประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เอาปลากระป๋องมาโขลกต่อได้เลยค่ะ จากนั้นก็โขลกเบาๆให้ทุกอย่างผสมเข้ากันนะคะ แล้วอิ่มจะปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ หรือว่าใครจะใส่ปลาร้าก็จัดไปได้เลยนะคะ แล้วก็บีบน้ำมะนาวอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็ความหอมค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนคนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนะคะ เพื่อนๆก็ลองชิมรสชาติดูนะว่าชอบรสชาติแบบไหนหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดเพื่อนๆเติมได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ พอปรุงเสร็จแล้วปกติเขาจะเอาไปคั่วในกระทะให้มีความแห้งมากขึ้นนะคะ แต่ว่าวิธีนี้อิ่มจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันในการอบค่ะ ก็จะมีความแห้งแล้วก็ความหอมมากขึ้นเหมือนกันนะ อิมก็จะเอาไปวางลงบนฟอยล์แล้วก็พยายามที่จะแผ่เขาวางให้เขาบางๆนะคะ ความร้อนจะได้ทั่วถึงค่ะ แบ่งใส่เป็น 2 อันอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อบต่อประมาณ 5-10 นาทีค่ะ ความแห้งแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกปลากระป๋องสูตรทำง่ายๆสบายกระเป๋า จะทานกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็อร่อยจ้า ใช้งบไปแค่ 20 กว่าบาทนะคะ แค่นี้ก็อิ่มอร่อยได้แล้วค่ะ หวังว่าจะได้รับประโยชน์กันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ไอเดียเมนูอาหารมื้อประหยัดนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆ ฝากกด subscribe ติดตามอุ๋มอิ๋มอีสแฮปปี้ด้วยนะคะ และกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งเพื่อให้ไม่พลาดเมนูอาหารที่เป็นประโยชน์แบบนี้ในคลิปถัดไปค่ะ อิมยังมีไอเดียเมนูมื้อประหยัดอีกหลายเมนูเลยนะคะ ฝากติดตามอุ๋มอิ๋มอีสแฮปปี้ในทุกช่องทางด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตามอุ๋มอิ๋มอีสแฮปปี้ด้วยนะคะ มีเมนูอาหารเรื่องราวดีๆให้ชมกันอีกในคลิปถัดไป และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย